สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามีพิเศษนะฮะตอนนี้นะครับเรามีนะหลวงพ่อพัดนะครับ และก็หลวงพ่อรวยนะครับมีมาแบ่งบางรายการนะครับนะสำหรับนี้ก็มีทั้งหมดกี่รายการเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ารายการนะพี่บอกเลยว่าวันนี้นะทีทอดข้างจะทีเด็ดเลยนะครับนะฮะนะย้ำนะฮะว่าคู่ละสามร้อยนะครับคู่ละสามร้อยนะครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมกันนะพี่นะถ้าใครจะแยกองค์นะฮะก็แยกได้นะครับก็มีสองร้อยอะไรเงี้ยพี่นะแต่ถ้าแนะนำนะฮะอยากให้เอาเป็นคู่นะฮะ อยากให้รับเป็นคู่นะพี่ชายนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยพี่นะครับวันนี้ก็มีรวมเกจิเลยนะครับ มาฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยฮะ รายการที่หนึ่งครับมาเป็นรุ่นนี้ฮะ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นค้ำฟ้าบูชาครูฮะ โหนี่ฮะเป็นเหรียญโต๊ะหมู่นะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินขัดเงาพ่นทรายพี่เห็นพี่เห็นนะสวยๆเลย นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยเลขโค้ดเบอร์มาเลขเจ็ดเก้าศูนย์นะครับนี่ฮะสวยมากๆพี่ นี่ฮะ เนื้อกระไหลนะครับ คู่ละสามร้อยบาทนะครับนะยกขายเป็นคู่ดีกว่านะพี่เนาะแต่ถ้าองค์เดียวอ่ะสองร้อยนะนะยกคู่นะขอคู่ละสามร้อยครับพี่นะครับมีมาให้หลายรายการเลยนะครับนะขอยกคู่เท่านั้นนะพี่นะเอาไปฮะลุยกันพี่นะครับแต่ถ้าใครอยากได้องค์เดียวก็ทักมาได้พี่เดี๋ยวผมบอกราคาอีกทีนะฮะ นะฮะตอนนี้ยกยกในในไลฟ์ขอเป็นคู่ก่อนนะฮะ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นรุ่นนี้พี่นะรายการที่สองเป็นรุ่นเมตตาบารมีฮะรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อกระไหลนะฮะคือเนื้อเฮ้ย เนื้อปอกลูกปืนด้วยพี่นะ เลขค้นเบอร์ห้าสิบหกครับนี่ นะครับสวยๆพี่นะคู่ละห้าสิบนะฮะองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับรายการนี้รุ่นรวยชนะโชคนะครับรวยชนะโชคนะครับสวยๆเลย เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์สองนะครับรายการนี้เนื้อทองทิพย์นะฮะ ทองตินนะครับรายการที่สาม ต่อมาเป็นเลดพยัคฆ์พันล้านนะครับนี่ฮะ อันนี้หลวงปู่บุญมานะครับหลวงปู่บุญมานะครับเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดนะพี่ เลขโค้ดเบอร์ห้าหกหนึ่งนะครับห้าหกหนึ่งนะครับรายการนี้รายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าเลยครับนี่เป็นเนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับนะลงยาแดงลงยาจีวรครับพี่นะรายการที่ห้านะครับ รายการที่หกครับรายการนี้นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับนะรุ่นพยัคฆ์สยบไพรีนะครับรายการที่ห้านะครับต่อมารายการที่หกครับรวยชนะโชคนะครับนี่ รายการนี้นะต่อโค้ดจีนนะฮะกระไหลเงินนะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกดูหนึ่งศูนย์แปดหกนะครับนี่ฮะ นะครับสวยๆเลยพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับนี่ รายการนี้เป็นเนื้อสตะหรือเปล่าพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบหกนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยหน้ากากปอกลูกปืนผิวรุ้งหรือเปล่าพี่นี่ฮะ นะ สวยๆเลยพี่นะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับเป็นรายการหน้าใหญ่นะครับมงคลเศรษฐีหลวงพ่อรวยมัตพุทธนะฮะมีองค์หนึ่งฮะหลงมาองค์หนึ่งพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับเป็นพยัคฆ์พันล้านนะพี่รายการที่สิบเป็นเนื้ออัปปาก้านะฮะพยัคฆ์พันล้านลงยาดำนะฮะ นี่ฮะพยัคฆ์พันล้านนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับรายการที่สิบนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับเจริญสุขนะครับนี่รุ่นเจริญสุขนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองห้านะครับนี่ฮะเจริญสุขเนื้อมหาชนวนนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ เนื้ออัลปาก้าซาตินหน้ายักษ์นะครับ เขาเรียกว่าหน้าใหญ่นะแต่พิมพ์รุ่นหน้ายักษ์นี่หน้ายักษ์สองเลขคนเบอร์ห้าสี่ศูนย์นะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับเสมารวยคู่บารมีพ่อเดิมพ่อทองพ่อพัดนะครับนะเสมาคู่บารมีเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกครับเนี่ย นะฮะขัดเงาลงจากจีวรนะครับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรวยสุขใจครับ รายการที่สิบสี่รวยสุขใจนะครับรายการที่สิบสี่นะฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดห้านะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับนะเป็นหลวงพ่อพัดนะฮะ เนื้อทองทิพย์เลขค้นเบอร์สามสิบห้านะครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับเป็นหน้ายักษ์สองนะครับนี่ นี่ครับเป็นเนื้ออาบาก้าลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดแปดเหรอพี่ นะฮะเดี๋ยวผมดูแป๊บนะ เลข code number อยู่ไหนเอ่ย อ๋อเลข code number อยู่จริงๆด้วยพี่เลข code number แปดแปดด้วยสุดจัดนะฮะสุดจัดนะครับรายการที่สิบหกนะฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดเป็นเนื้อสองกษัตริย์พี่นะครับสิบเจ็ดเลข code number เจ็ดสามห้านะครับสองกษัตริย์รุ่นสิงห์พันล้านนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการที่แปดเป็นพยัคฆ์มหาบารมีเก้าเก้านะครับนะฮะลงยาธงชาติพี่นะหลังยันตะก้อหรือเปล่าพี่เลข code number หกห้าแปดนะครับนะ ใช่ไหมพี่หกเก้าแปดอ๋อ หกเก้าแปดนะครับรายการที่ สิบแปดนะครับสิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเป็นเนื้อสองกษัตริย์โอ้โหองค์นี้สวยมากรุ่นรวยรวยรับทรัพย์เหรอรวยรับทรัพย์เก้าเก้าพี่สองกษัตริย์โอ้โหมังกรกับพญาหงส์แล้วพี่ นะเลขคนเบอร์หกสามเจ็ดนะฮะ ใช่พี่หกสามเจ็ดนะฮะ สวยๆเลยพี่สองกษัตริย์นะคู่สามคู่สามร้อยพี่โคตรท่วมนะฮะ ต่อมาครับรายการนี้นะครับเนื้อเมตตาบารมีเนื้อปีกเครื่องบินลงยาแดงนะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หกนะครับ นี่ฮะรายการยี่สิบนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดนะฮะเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาเลขคนเบอร์สองสี่หกนะครับเลขคนเบอร์สองสี่หกนะครับเนี่ย นี่ฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะ ต่อมารายการยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองเป็นเนื้อสองกษัตริย์พี่นะ เลขคนเบอร์เจ็ดสามห้านะครับ ได้ไหมเจ็ดสามห้านะครับ รายการรวยรับทรัพย์นะฮะสองกษัตริย์นะได้มาสององค์เลยสวยๆเลยพี่นะฮะ ต่อมารายการยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามนี่ฮะรุ่นแม่อ่าแม่ตาบารมีนะครับ เนื้อสตะนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ นี่ฮะ ใช่หนึ่งหนึ่งหกนะ หนึ่งหนึ่งหกนะฮะ นี่ฮะการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาการยี่สิบสี่ครับเป็นรุ่นนั่งพานนะครับ รุ่นพ่อให้รวยนะครับนะฮะพ่อให้รวยนะเป็นพยัคฆ์ไก่สองฝั่งนะฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์พี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับการยี่สิบสี่นะฮะ สวยๆเลย ต่อมารายการยี่สิบห้าเป็นลูกบุญมาครับนี่ฮะลงยาธงชาตินะครับรายการยี่สิบห้านะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกนะครับ ต่อมารายการยี่สิบหกเป็นไทเทเนียมนะครับยี่สิบหกเป็นไทเทเนียมเลขโค้ดเบอร์สี่สามนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสามนะครับ นะรายการยี่สิบหกนะครับ นะฮะวันนี้ก็มียี่สิบหกรายการที่หากชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ